ชีวิตจะดีขึ้นได้ ไม่จำเป็นต้องรอบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แค่ทำห้าสิ่งนี้ ดวงชะตาจะเปลี่ยนตั้งแต่วันแรกที่ลงมือทำทันที หนึ่ง เลิกคบคนไม่ดี และหันมาเน้นคบกับคนดี สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกเลย คือเลิกคบคนไม่ดีก่อน เพราะจะทำให้ชีวิตเราแปดเปื้อน แย่ลง หรือทำให้เราพลอยติดนิสัยที่ไม่ดีไปด้วย วิธีดูคนไม่ดีแบบเร็วๆ คือคนที่ไม่ดีส่วนใหญ่จะคิดหรือทำอะไร ก็จะคำนึงถึงประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก แล้วเรามักจะกลายเป็นคนที่ถูกเอาเปรียบ หรือถูกเอาผลประโยชน์แทน ส่วนคนที่มีลักษณะแนวโน้มที่จะเป็นคนไม่ดีอีกอย่าง ที่เราไม่ควรใกล้ชิด คือคนที่หมกมุ่น หรือจมอยู่กับอบายามุข เช่น ติดเหล้ายา หรือของมึนเมา ชอบเที่ยวกลางคืน ติดการพนัน เกียจค้านการทำงาน เพราะจะเจริญยาก และจะนำพาให้เราไปลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่ไม่ดีด้วย หลังจากเราเอาคนไม่ดีออกไปจากชีวิต ก็ต้องทำในข้อถัดมา คือคบกับคนดี ซึ่งคนดีคุณสมบัติก็จะตรงข้ามกับคนไม่ดี นั่นคือคนดีจะคิดหรือจะทำอะไรก็นึกถึงประโยชน์ของเราเสมอ และก็จะทำแต่ในสิ่งที่มีประโยชน์ ไม่เอาเวลาไปทำอะไรที่ไร้สาระ หรือทำให้เกิดความเสียหาย และลักษณะที่สำคัญมากๆ คือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และมีความอ่อนน้อมถ่อมตนสูง หากมีสองข้อนี้ถือว่าคบได้ เพราะจะนำพาให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เพียงเท่านี้ดวงของท่านก็ดีขึ้นอย่างมากๆแล้ว สอง มีครูดี หรือมีคนชี้แนะที่ดี ชีวิตจะไปได้ดี จะต้องมีคนชี้แนะเราไปในทางที่ดี ใครๆก็เป็นครูบาอาจารย์เราได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ครูในโรงเรียน เพื่อนฝูง และวิทยากรต่างๆ เพราะเราเรียนรู้จากคนอื่นตลอดชีวิต อันนี้รวมถึงงานเขียน งานสอนของผู้อื่นด้วย หนังสือดีๆ ก็เป็นครูชั้นเยี่ยมของเราได้ ถ้าจะเริ่มต้นหาครูดี หรือตำราดี เราก็จะต้องเรียบเรียงความต้องการของตัวเองเองก่อนว่าต้องการฝึกสอนตน หรือเพิ่มพูนความรู้ของตนเองในด้านใด จากนั้นก็ตามหาครู อาจารย์ หรือตำราที่ตอบโจทย์ตามที่เราต้องการ ซึ่งแนะนำว่าให้ทำอย่างเป็นระบบ เพราะจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับครูอาจารย์ของท่านไว้ อย่างไรก็ตาม ตัวของท่านเองก็จะต้องเปิดตาให้กว้างเอาไว้ เพราะครูดีก็มี ครูไม่ดี ไม่รู้จริงก็มีเยอะกว่า ระวังจะได้รับการชี้แนะแบบผิดๆมา แล้วจะยิ่งแย่กันไปใหญ่ เพราะฉะนั้นได้ยินหรือได้เรียนอะไรมา ก็อย่าเพิ่งเชื่อทันที แต่ให้ใช้สติปัญญาคิดทบทวนก่อนแล้วจึงค่อยเชื่อ สาม อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ถ้าไม่มีข้อนี้ถือว่าเจริญยาก ต่อให้ตัวเราดีแค่ไหน แต่สภาพแวดล้อมมันไม่ได้ มันก็ไม่เติบโตไปกว่าเดิม เหมือนมีเมล็ดข้าวพันธุ์ดี แต่น้ำไม่เพียงพอจะปลูก ปุ๋ยก็ไม่ดี อุณหภูมิก็ไม่ได้ จะคาดหวังให้ข้าวออกผลอย่างอุดมสมบูรณ์ก็เป็นไปได้ยาก ถ้าคุณค้าขายในตำแหน่งที่ไม่ดี คุณก็ค้าขายยาก ถ้าคุณทำงานในที่ทำงานที่สภาพแวดล้อมไม่ดี คุณก็มีความสุขยาก หรือเติบโตยาก ถ้าคุณอาศัยอยู่ในที่ที่มีมลภาวะสูง มันก็ยากที่คุณจะมีสุขภาพดีและมีความสุข เพราะฉะนั้นหากคุณมีโอกาส คุณก็ควรที่จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของตนเอง เพื่อให้มีชีวิตที่ดีกว่า แต่คนเราส่วนใหญ่จะกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะไม่อยากเสี่ยงอะไรใหม่ๆ จนกระทั่งความเจ็บปวดของการทนอยู่ มันเริ่มที่จะมีมากกว่าความกลัวที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ ถึงจะเริ่มเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของตนเองได้ แต่ประเด็นสำคัญที่ต้องทราบคือ ความเจ็บปวดที่ต้องทนอยู่มันมักจะเป็นของจริง ส่วนความกลัวส่วนใหญ่เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นหากเข้าใจในข้อนี้ เราก็จะยอมเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้น และก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างรวดเร็วอีกด้วย สี่ ดูแลเรื่องของสุขภาพ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แทบจะสำคัญที่สุดในชีวิต แต่กับเรื่องที่คนส่วนใหญ่ละเลยกันมาก นั่นเป็นเพราะเราคิดว่าเราจะมีสุขภาพที่ดีไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตเหมือนไม่มีวันตาย จนกระทั่งเราป่วยหนักขึ้นมา นั่นแหละทำให้เราได้รู้ว่าเรื่องสุขภาพมันสำคัญจริงๆ มันมีคำพูดที่ว่าคนทั่วๆไปนั้นมีความฝันเป็นร้อยเป็นพัน แต่คนเจ็บหนักมีเพียงความหวังเดียวเท่านั้น คือการหายจากความทุกข์ทางกายและจิตใจ ซึ่งต้องรวมเรื่องของจิตใจเอาไว้ด้วย เพราะสุขภาพจิตนั้นสำคัญสำคัญพอกับสุขภาพกาย หากเรื่องสุขภาพไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายหรือจิตใจ ต่อให้จะมีเรื่องด้านอื่นๆของชีวิตดี ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่ หรือจะพูดได้ว่าหากสุขภาพไม่ดี มันก็ไม่มีอะไรในชีวิตดีทั้งนั้น เรื่องสุขภาพมันเป็นเรื่องที่กว้างมากๆ ตั้งแต่เรื่องของการนอนหลับพักผ่อน การออกกำลังกาย การยืดเส้น ปรับท่าทางของร่างกาย อาหารการกินต่างๆ เพราะฉะนั้นการรักษาสุขภาพให้ดี มันเป็นเรื่องที่ต้องทำอะไรครอบคลุมหลายอย่าง และหลายๆอย่างก็อาจจะทำได้ยากกว่าที่คิด แต่มันจะมีความคุ้มค่าเกิดขึ้นในระยะยาวแน่นอน และนี่คือหลักสี่ข้อ ที่ถ้าคุณเริ่มต้นลงมือทำ ดวงคุณจะดีขึ้นอย่างทันที ไม่ต้องหวังรอพึ่ง ไหว้พระไหว้เจ้า บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นไม่มีอยู่จริง แต่ความจริงคือไม่มีสิ่งสิ่งศักดิ์ที่ไหน พระสงฆ์องค์เจ้า หรือเทวดาที่ไหน อยากจะช่วยท่าน หากท่านไม่พยายามช่วยเหลือตนเองก่อนจริงไหมครับ